คราวนี้ก็ แน่นอนคนที่จะต้องจัดการให้เป็นไปตามกฎหมายก็คือตำรวจถูกไหมฮะซึ่งท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเองท่านก็บอกแล้วว่าท่านก็ทำตามหน้าที่ที่สำคัญเนี่ยท่านบอกว่าท่านไม่ใช่เพิ่งจะมาเจอเรื่องแบบนี้เมื่อก่อนท่านก็ดูภาคเหนือพื้นที่ภาคเหนือ
ค่ะ
อุทัยธานีก็อยู่ในพื้นที่ที่รับผิดชอบท่านบอกท่านก็รู้พฤติกรรมดีอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องห่วง อะไรผิดก็ว่ากันไปตามผิดก็ดำเนินคดีตามกฎหมายเดี๋ยวให้ฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่ท่านพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ผมก็คุมภาคเหนือเป็นผู้กำกับตรงนี้เหมือนกันนะครับ ท่านประสงค์นี่ก็เป็นผู้กำกับอุทัยนะครับแล้วก็อยู่บริเวณใกล้ๆโตไปทางภาคเหนือ รู้พฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เราพยายามที่จะเอาบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้ความอยุติธรรมอย่างเงี้ยมันค่อยๆคลายลงไปก็มีการพัฒนาเรื่องการ รับเงินพัฒนาเรื่องการที่จะ ไม่ให้ไปเกี่ยวกับนายกแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมบอกแล้วว่าพยานหลักฐานน่ะ คุณทิ้งไว้จนศาลอนุมัติออกหมายจับเพราะฉะนั้นจะทำยังไงก็แล้วแต่มันก็ต้องโยงมาจากตัวใหญ่นะครับแล้วก็ไล่มา ต้องขอบคุณ ผู้เสียหายรายนี้นะครับที่ให้ความร่วมมือในการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานจนศาลอนุมัติหมายจับได้นะครับ
ผู้การปปป.ยังบอกด้วยนะคะว่าคดีนี้เนี่ยเข้าข่ายผู้มีอิทธิพลซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบและดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกรายโดยไม่ละเว้นนะคะ
แล้ว ที่เขาใช้ว่าผมเตือนแล้ว ไม่หยุด ตรงนี้มันก็คงเข้าข้อหาผู้มีอิทธิพลนะแต่มันจะไปถึงใครอะไรอย่างนั้นยังไงเนี่ยนะครับ ต้องนำเรียนว่าพวกผมเนี่ยนะครับแล้วผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ย ท่านมีความเอาจริงเอาจังนะครับกับเรื่องนี้นะครับใครเป็นผู้มีอิทธิพลเดี๋ยวก็จะต้องตรวจสอบโมเดลของนครปฐมเนี่ย เกิดขึ้นยังไงเดี๋ยวก็จะมีโมเดลของ อุทัยธานีตามมานะครับ
ทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติท่านก็ยังฝากมา ถึงประชาชนคนใดที่รับความเดือดร้อนจาก ผู้ถูกกล่าวหาต้องบอกว่าเป็นขบวนการได้ไหมมันไม่ได้นะคณะนี้แล้วกัน นะครับเช่นโดน ตัดแข้งตัดขาโดนไม่สะดวกโดนเรียกรับเงินใดๆก็ตาม
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลทั้งเรื่องของการประกอบอาชีพและการเข้าไปให้ข้อมูลกับตำรวจ ตำรวจจะช่วยเหลือท่านอย่างเต็มที่เพื่อคืนความยุติธรรมกลับมาเอาก็ถือว่าเป็น ช่วงเวลาทองนะที่ตำรวจจะกอบกู้ภาพลักษณ์
ค่ะ
การเป็นตำรวจตรงฉินกลับมาดีไหมคุณเหมือนฝัน
ค่ะ ตอนนี้ก็ต้องทำงานกันอย่างเต็มที่นะเพื่อจะให้ทุกอย่างเนี่ยมันออกมาอย่างโปร่งใสเนื่องจากเรื่องนี้สังคมตั้งข้อสงสัยกันอยู่นะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ